สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำลาบหมูทอดนะคะ หมูทอดลาบ ลาบหมูทอดนะคะ ด้วยวิธีของป้าเล็กนะคะ ง่ายๆนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมารู้จักวัตถุดิบกันก่อนนะคะ หมูสับค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ นี่เลย ผงลาบสำเร็จรูปนะคะ บอกเลยนะคะว่าทุกอย่างที่เอามาทำยังไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ามันอร่อยค่ะ ก็เลยเอามาแนะนำนะคะ คือ ที่บ้านจะซื้อติดบ้านไว้ประจำนะคะ ผงลาบนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามาทำลาบนะคะ จะซื้อมาไว้สำหรับ เด็กๆค่ะ เวลาเขากินไก่ทอดนะคะ ถ้าอยากกินไก่ทอด คล้ายๆ ยี่ห้อดังนะคะที่มันจะเป็นรสสไปซี่สไปซี่อะไรประมาณเนี้ย ก็จะเอาผงนี้เข้าไปคลุกนะคะ เวลาทอดเสร็จ ก็ จินตนาการได้ว่ารสชาติมันคล้ายๆกันนะคะ ก็จะใช้อันนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีติดบ้านไว้ประจำค่ะ แล้วก็วัตถุดิบของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะอ้อเรามีน้ำมันสำหรับทอดด้วยนะคะ ใส่กระทะวอร์มไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาหมูลงไปทอดชิมเนาะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าป้าเล็กจะทำออกมาอร่อยไหม บอกตรงๆนะคะ ว่ายังไม่เคยทำเหมือนกัน ใส่แป้งก่อนเนาะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทำอาหารใส่ไป2ช้อนเลยค่ะ ผงลาบนะคะ เราชอบเข้มข้นค่ะ ใส่หมดเลยประมาณ1ช้อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตักไปไม่เต็มช้อนเนาะ ประมาณ1ช้อน ลองแก๊สก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาขยำเลยค่ะ ถุงมือหมดนะคะ ที่จริงถ้าใช้ถุงมือมันจะโอเคกว่านะคะ จะขยำได้ดีกว่า จะเข้ากันดีกว่าค่ะ อุ้ยหอมมากเลยนะคะ เราต้องคลุกให้เขาเข้ากันให้ดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งเล็กๆนี่ไปทอดนะคะ ชิมดูก่อนเนาะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง โอเคไหม ถ้าไม่โอเคเรามีสต็อกอยู่อีกนิดนึง แต่ตัวนี้หมดไปแล้ว ย่าง หนึ่งช้อนถือว่ายังจืดอยู่นะคะ มีรสชาตินิดๆ เพิ่มอีกนะคะ เขาจะได้เข้มข้นเนาะ คลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หอมผักชีของเราเลยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เรามาทอดเลยเนาะ หอมจุง เราจะใช้ไฟกลางทอดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าเล็กนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ